ดีเจเพชรจ้าเตือนคนหยุดออกจากบ้าน เจอตอกคืนตัวเองก็ติดจากปาร์ตี้ เป็นเรื่องดีเจเพชรจ้าเตือนคนหยุดออกจากบ้าน เจอตอกคืนตัวเองก็ปาร์ตี้จนติดโควิดกันทั้งครอบครัว สำหรับครอบครัวของดีเจเพชรจ้า รวมทั้งภรรยานิวเคลียร์หรรษา และน้องไทก้าลูกชาย ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลท่ามกลางกำลังใจจากแฟนๆที่ส่งมาให้อย่างล้นหลาม อย่างไรก็ตาม ล่าสุดก็มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้น เหตุเจ้าตัวมีการอัปเดตคลิปวิดีโอผ่านช่องทาง YouTube ดีเจเพชรจ้า Channel โดยบอกว่าไม่มีใครอยากติดจากใคร ไม่มีใครอยากปล่อยโรคนี้ไปให้ใครด้วย เพราะฉะนั้นอย่าไปโทษคนอื่นว่าเป็นเพราะใคร เปลี่ยนมาให้กำลังใจกันดีกว่า พร้อมแนะนำให้คนไทยกักตัวอยู่แต่ที่บ้าน อย่าออกไปไหน ในขณะที่ชาวเน็ตส่วนหนึ่งแสดงความคิดเห็นว่า เตือนคนไปทั่วให้อยู่บ้าน แต่ตัวดาราเองยังจัดปาร์ตี้จนติดโควิด-19 กันเอง ติดคนรวยซวยคนจน คนรวยน่ะสามารถอยู่บ้านเฉยๆได้ แต่คนที่หาเช้ากินค่ำไม่สามารถอยู่ได้ เพราะต้องดิ้นรนออกไปทำงานเลี้ยงครอบครัว ทุกวันนี้จะอดตายกันอยู่แล้ว